สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้เราก็อยู่ที่ สวนสสสอีกแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์การ กระโดดขึ้นนะครับเพราะมี น้องๆนะครับ บอกว่าไหนๆก็สอนกระโดดลงแล้วก็ขอให้สอนกระโดดขึ้นด้วยละกันนะครับ มันก็จริงนะครับก็สอนกระโดดลงแล้วแต่เสือกไม่ยอมสอนกระโดดขึ้นนะครับ โอเคมันก็เป็นอาจจะบอกไงอ่ะเป็น step ที่ดีนะครับในการ ollie นะ ผมจะแยกลำดับความยากง่ายของการกระโดดนะมีสามระดับ การ ollie กระโดดลง พื้นต่างระดับลงไปข้างล่าง ง่ายอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็กระโดด จากพื้นต่างระดับจากข้างล่างขึ้นข้างบนเป็นอันดับสองกระโดดข้ามสิ่งของผมให้เป็นอันดับสามนะครับในการ ollie นะ เพราะเหตุผลใดเพราะว่าการกระโดดลงเนี่ยมันแทบไม่ต้องกระโดดก็ได้ลักไก่ ผ่านไปก็ได้ ฮอปนิดเดียวก็สามารถไปได้การขึ้นพื้นต่างระดับนะครับ ทำไมผมให้ง่ายเป็นอันดับสองเพราะว่า เราสามารถทำแบบแมนนวลนะครับเป็นการลักไก่นิดนึงได้แล้วก็สามารถให้บอร์ดผ่านไปได้ แล้วก็ทำไมถึง ollie เป็นอันดับสาม เพราะว่า ollie เนี่ยเราต้องกระโดดข้ามแล้วก็ต้องเอาบอร์ดลงมา จากพื้นสู่พื้นมันค่อนข้างจะ ยากกว่าอื่นนะครับแล้วทำไมผมถึงเลือกกลับมาถ่ายสกู๊ปนี้ที่สวนสสสอีกเพราะว่าสวนสสสเนี่ยจะบอกไง พื้นมันมีระดับให้เห็นชัดเลย เตี้ยไปจนสูงนะครับพื้นต่างระดับก็เลยเป็นจะบอกไงเป็นที่ที่เหมาะแก่การสาธิต การกระโดดขึ้นนะครับ แล้วก็การกระโดดขึ้นก็จะบอกไง ollie ขึ้น พื้น step เนี่ย ก็จะใช้แรงเยอะขึ้นอีกนิดนึงนะครับ โอเคแล้วเราไปดูกันดีกว่าว่ามีกระบวนการขั้นตอนยังไงบ้างโอเคนะครับ ผมบอกว่าทำไมตรงนี้ถึงเหมาะสมแก่การ แชร์ประสบการณ์การขึ้นนะครับเพราะตรงนี้สูง ใต้กับใต้เข่าเลย แล้วตรงนี้ ตรงนี้แค่นี้เองนะครับ แค่ ไปถึงครึ่งเข่านะครับ จนสูง ถึง ขนาดนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย ต้องรีบนิดนึงนะครับเดี๋ยวรถ มอเตอร์ไซค์จะมาจอดเยอะเลย
โอเคนะครับ เรามาดูความสูงระดับแรกนะครับ วิธี ollie ขึ้นพื้นต่างระดับนะครับ ก็ทุกอย่างก็ทำเหมือน ollie หมดเลยนะครับ พอปปาดนะครับ แต่อาจจะใช้แรงเยอะขึ้นนะครับผม แล้วก็ฉุดบอร์ดไปข้างหน้ามากขึ้น เพราะว่าเราต้องดึงบอร์ดให้ขึ้นไปบนพื้นต่างระดับนะครับ
เมื่อกี้ก็เป็นการ ollie แบบสามแบบนะครับ กระโดดขึ้นไปเต็ม เอาล้อหลังลงก่อน เอาล้อหน้าลงนะครับ เรามาดูที่ที่สูงขึ้นนะ
เท่ดูแรงดูแรงดูตอนจะโดด เฮ้ยผ่านได้ไงอะ สวย ไปเถอะ ไป
โอเค ครั้งนี้เรามาดู breakdown นะครับ breakdown แบบแรกนะครับ ก็จะเป็นการ ollie ขึ้นไปแล้วลงพร้อมๆกันนะครับ พอปนะครับโฮปาดนะครับ เลเวล เตรียมตัวเหยียบลงทั้งสองเท้านะครับ พร้อมๆกันเลย ก็จะเป็นการลงทั้งสี่ล้อพร้อมๆกันนะครับ เป็นวิธีแรกนะครับ โอเค เรามาดูอันต่อไปเลยอันต่อไปเนี่ยผมจะลงล้อหลังก่อนนะครับ พอปเหมือนเดิมนะครับ แต่ครั้งนี้เวลาปาดผมดึงขึ้น สี่สิบห้า นะครับ เห็นไหมครับ ผมดึง สี่สิบห้า แล้วมันจะสูงกว่าล้อหลังแล้วก็ลงนะครับ เหยียบน้ำหนักลงที่เท้าหลังลงไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ แล้ววิธีต่อไปก็ลงเท้าหน้าก่อนนะครับ อันนี้ช่วยได้นะครับ ที่ว่าลักไก่นะครับ ผมจะใช้แรงไม่เยอะนะครับ วันนี้แค่พอปไป กดเท้าหน้าลงไปเลย เห็นไหมครับล้อหลังเนี่ยยังไม่ผ่านขอบเลย พอล้อหลังผ่านขอบผมค่อยกดลงครับ คือวิธีการลงล้อหน้าก่อนเนี่ย จะใช้แรงน้อยที่สุดเลยนะครับ
ไปดูอีกมุมมั้งดีกว่า
สำหรับปัญหานะครับ บางทีก็กระโดดไปแล้วก็ทรัคหน้าติดล้อหลังไม่ไปนะครับ บางทีก็กดเทลเยอะไปสำหรับยกล้อนะครับ เทลติดนะครับ บางทีกระโดดกดไปกดหน้ามากเกินไปก็บอร์ดหยุดนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ที่เจอบ่อยที่สุดก็คือ กระโดดขึ้นไม่พ้นแล้วก็จะบอกไงบอร์ดคาอยู่นะครับ คือทรัคหน้าอยู่ข้างบนแล้วทรัคหลัง คาอยู่ขอบล่างนะครับ
ไม่ไหวนะครับ พื้นที่ ข้างหน้ามันสั้นไปหน่อย ไม่ไหว เพราะว่าต้อง ต้องเบรกถ้าไม่เบรกก็ชน ข้างหน้านี่อันตรายครับ เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้ ollie เลยนะครับ สังเกตดีๆ พอทักขึ้นมานี้แล้วก็เหยียบขึ้นมางี้เลย นี่แหละครับคือการลักไก่ของ การ ollie ขึ้นนะครับ วันนี้ไม่เป็นใจนะครับ ผมไม่ทำไมไอ้ ทรัคหน้าผมหลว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 ม น็อต kingpin หายนี่เอง อาจเล่นท่า GoPro ก็ร้อนกันนะครับก็ดับ อาจตัดตัก GoPro นี่อาจตากแดดไม่ได้เลยนะครับถ้าโดนแดดนี่ช็อกทุกทีเลย โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้เราก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับที่สวนสสสนะ เพราะว่า มันไม่ไหวแล้วนะครับ คือไม่มี kingpin นะครับอย่างที่เห็นนะครับ ก็สรุปนะครับสำหรับ การ ollie ขึ้นพื้นต่างระดับนะก็มีสามอย่างที่ผมบอกไปนะครับที่ผมโชว์ example ก็อย่างแรกก็คือการกระโดด กระโดดแล้วก็ เอา truck หน้าลงก่อนแล้วก็ไป พอ ผ่านล้อหลังผ่านขอบก็ค่อยเอาล้อหลังลงนะครับอันนี้คือการลักไก่นะครับ อันนี้ผมทำก่อนได้ก่อน ollie อีกนะ มาผมเล่นตอนที่ผมยัง ollie ไม่เป็นนะผมก็ไหลมาก็ยก แตะยกขึ้นแล้วก็เอาลงนะครับ อันนี้คือการลักไก่ผมว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนก็น่าจะรู้อันนี้นะสำหรับคนที่ยัง ollie ไม่ได้นะพอหลังจากนั้นพอผม ollie เริ่มคล่องนะ ผมก็กระโดดขึ้นสี่ล้อนะครับ พอไล่สี่ล้อเสร็จเราเริ่ม control ได้เก่งคราวนี้ผมก็เริ่ม control ให้ล้อหลังลงนะครับ ให้ลงล้อหลังลงก่อน อ่าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอาล้อหลังลงได้ก่อนนะ แปลว่าคุณเริ่มจะมีประสิทธิภาพในการ ollie แล้ว เริ่ม control ได้แล้วนะครับ ทำไมผมถึงบอกมีประสิทธิภาพ เพราะว่า หลาย ๆ ท่านะ เราจะ control ให้ truck หลังเนี่ย ไปแตะสิ่งของต่างๆ หลายอย่างนะ และอย่างหนึ่งการเอา truck หลังขึ้นสูงเนี่ย คือมันต้องใช้แรงนะครับ truck หน้าขึ้นมันง่ายอยู่แล้วแหละมันชันอย่างเงี้ยแต่เอา truck หลังขึ้นมาอย่างเงี้ย คือมันต้องใช้แรงหรือต้องเลเวลแล้วก็ลงอย่างนี้ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยกล้านะ ผมก็แนะนำให้กระโดดขึ้นมาเลย แล้วก็แตะอย่างนี้ก่อนก็ได้นะ กระโดดขึ้นมาแล้วก็ เกาะไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ พอเริ่มชินก็ถ่ายน้ำหนักเยอะขึ้นก็จะขึ้นได้นะ อันนี้ก็ถ้าเกิดคนที่แบบโอ้เบื่อยังขึ้นไม่ได้ก็ลองดูนะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นได้ผมแนะนำนะ ขึ้นสี่ล้อเลยเยี่ยมเลยนะครับ ขึ้นสี่ล้อเลยดีกว่านะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยวันนี้คลิปนี้ต้องจบเร็วนะ จริงๆผมตั้งใจจะเล่น อะไรบางอย่างนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้นี้ varial flip นะครับ ลง ก็ไม่ติดนะครับ ก็เลยติดได้แต่ kickflip นะครับผม ผมกล่าวจะเล่นสองสักสองสามท่านะครับ ลง step แล้วก็วิวสวยๆนะ แต่วันนี้คงไม่ได้แล้วเพราะว่า Kingpin not Kingpin หายนะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับ ถ้าใครชอบก็ ช่วยแชร์ไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ